เอาอีกแล้วครับ อันนี้ลิงกุลากุตังครับ อยากปีนนะ ดูที่ประสบความสำเร็จไหมครับวันนี้ เมื่อวานขึ้นไปเจอจิ้งจกมองหน้าครับ รีบลงมาเลยครับ วันนี้ดูสิ จะได้ไหม อื้อหือ อื้อหือ
โอ้ย
อ้าว
ปวดขา
อะไรนี่ ครึ่งต้นเองนะเนี่ย นี่ครับ หลังคาครับ อื้อหือ อื้อหือ เอา เอาอีกนิดนึง เอาอีกนิดนึง จะถึงแล้ว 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 เอา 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 บึดจำบึด เอา เอา บึดจำบึด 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 เอา บึดจำบึด บึดจำบึด โอ้โห โอ้โห ประสบความสำเร็จแล้วครับ โอ้โห บักหุ่งได้ลงมาแล้ว อู้ ได้แล้ว
จ้องหน้าเธอไหม
หนึ่งลูก โอ้โห มันยอดมาก วันนี้ประสบความสำเร็จแล้วครับ วันนี้ไม่มีจิ้งจกจ้องหน้านะครับ เมื่อวานเจอจิ้งจกรีบลงทันทีเลย อื้อหือ ต้นไม่สูงหรอกครับ แค่สูงกว่าหลังคาครับ อื้อหือ อ้าว ประสบความสำเร็จแล้วครับ เอาไป ตำบักหุ่งกัน แซ่บ